ถ้าเรายังไม่ค่อยคุ้นเคยกับโปรแกรม OneNote เท่าไหร่นัก คุณมาถูกที่แล้วครับ OneNote 2010 สามารถเป็นเครื่องมือในการสร้างพลังแห่งการบันทึกข้อมูลให้กับคุณได้อย่างง่ายๆ โดยหน้าจอจะออกแบบมาให้คล้ายกับสมุดโน้ตที่สามารถบันทึกได้หลายเรื่อง และในแต่ละเรื่องก็มีตัวคั่นหน้าที่สามารถกำหนดลำดับได้ตามต้องการ สำหรับคนชอบพิมพ์ OneNote 2010 ให้คุณสามารถพิมพ์ได้ในทุกที่ทั่วแผ่น ซึ่งเราสามารถที่จะพิมพ์ข้อความยังไงก็ได้ และยังสามารถปรับแต่งขนาดตัวอักษร ปรับแต่งสี หรือการใส่กราฟิกเบื้องต้นลงไป เพื่อให้สามารถจดจำได้ง่ายขึ้นเมื่อกลับมาอ่านใหม่ และสำหรับคนที่ช่าง Copy แล้วแปะ OneNote 2010 ออกแบบให้ทำกิจกรรมนี้ได้อย่างง่ายดายขึ้น ด้วยความสามารถของการนำข้อมูลจากเว็บ มาจัดวางในหน้าได้อย่างง่ายๆ หมดห่วงกับการเซฟงาน เพราะเมื่อไหร่ที่คุณพิมพ์โปรแกรม OneNote จะบันทึกข้อมูลให้คุณได้ในทันที